จารทครับชาวเฟซบุ๊กที่รักครับนี่คือเช้าของวันอังคารที่ 3 พฤษภาคม 2554 111 วันกับ neo protest นะครับผมจะพาไปทำวัตรเช้าแล้วก็บรรยากาศช่วงเช้านะครับว่ามีอย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นบิณฑบาตโรงครัวทุกอย่างยังเหมือนเดิม กับที่นี่ neo protest
แล้วมันสภาวะมันไม่มี
บรรยากาศช่วงเช้าทำวัตรเช้าตี
ถ้ามีสภาวะท่านจะไม่แปลอย่างนี้
4:30 จนถึง 6:30 วันนี้พ่อท่านสมโพธิรักษ์
แต่ว่ามันไม่ต้องมนสิการอีกแล้ว
พานำทำวัตรเช้าสวดมนต์ฟังธรรม ท่านสมณะนะครับนักบวชชาวอโศก
เรียกว่ากิเลสเฉพาะกิเลสเท่านั้นหยาบกลางละเอียดจนสิ้นอาสวะอย่างรู้ ที่เป็นรูปร่าง
กำลังถ่ายทอดสด FMTV อยู่นะครับ
นี่เป็นความเป็นสัตว์โอปปาติกสัตว์ สัตว์นุสัตตาโอปปาติกา วิโมกข์แปดจะแปลว่าก็งาม
มีภาพอินเสิร์ตครับ
ก็ไปถึงนิโรธอสัญญีของโอ้ละอองเล็กๆพระอุทจักต่างๆเรียกว่ากินจัญญายตนะสิ่ง
สุขมานักบวชฝ่ายหญิงนะครับ
เนวสยานังจยติจนะสสา
คุณหมอเขียวก็ทำวัตรเช้าครับ
นั่นแหละ การว่าทำใจในใจพอไปแปลอมนะกโรติไม่ต้องทำอีกแล้วญาณวิญญาณัญจาสาที่จะต้องไปวางสภาพที่มันโอ้โห
ป้ายประชาธิปไตยที่ดีไม่มีขายอยากได้ต้องร่วมกันสร้างครับตรงทางเข้า บรรยากาศทางเข้านะครับ ตรงนี้เป็นบรรยากาศทางเข้าของสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับ มีป้ายต่างๆนะครับ ชุมชนไทยคู่ฟ้าดินนะครับ ชื่อเพราะมีความหมายนะครับผมว่าลงตัวดี นะครับ มีป้ายต่างๆนะครับเป็นธรรมะนะครับ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับของเต็นท์ผู้ชุมนุมที่พักค้างนะครับ ตั้งอยู่บนกลางถนนเลยนะครับ Neo Protest Road นะครับ บรรยากาศในโรงครัวกองทัพธรรมก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังทำอาหารวิกเตเรียนมังสวิรัติแจกกับผู้ชุมนุมนะครับ
เหนียว
อันนี้ข้าว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียวนี่ก็สีขาว
เหนียว นี่ครับสารละลายดั้งครับ <laughs> ขอบคุณมาก เจริญธรรมครับคุณโจร อนุโมทนาครับ สุภาพสตรีครับหัตถาของพิภพนะครับ อาวิทูลก็ยังเหมือนเดิมนะครับจุดนี้นะครับ สำนักบิณฑบาตยามเช้านะครับญาติโยมมาใส่บาตรนะครับเด็กๆด้วยนะครับ
สูงเท่าลูกเลยเหรอ
อาหารจะเป็นอาหารมังสวิรัตินะครับเวเกเทเรียน ทานอาหารข้างถนนเหมือนเดิมนะครับ เสื้อสวยมีความหมาย การชุมนุมอย่างสงบ สันติอหิงสาซื่อสัตย์บริสุทธิ์คมลึกแม่นประเด็น neo protest ครับผ่านไป 111 วันเกือบ 4 เดือนแล้วนะครับ ยินดีที่ไม่รู้จักอเดกวนบุญโฮรายงานจากอาเตนและคอร์ดจารทอครับเจริญธรรม